สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motor อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเราก็มีรถเด็ดๆมาให้นี่เรียงเต็มมาเลยนะ เป็นรถตระกูลที่เรียกว่าขายดีที่สุดนะครับที่ Exclusive Motor ของเราเป็นรถ Product Champion ของเราเลยว่างั้นเถอะนะ ก็จะมีรถพวกตระกูล PPV เนี่ยแหละครับที่เป็นไฮไลท์ของเราวันนี้เราคัดมาให้นะ จริงๆ หลายคนจะเข้าใจว่าเราจะมี Fortuner เข้ามาเรื่อยๆเยอะนะ จริงๆก็เยอะอย่างนั้นแหละอย่างที่บอกนะครับเพราะ Fortuner เนี่ยขายกันตลอดนะ แต่วันนี้เนี่ยนอกเหนือจาก Fortuner แล้วนะครับเราก็ยังมียี่ห้ออื่นมาให้ดูด้วยนะเรามี Other Brand ด้วยเดี๋ยวคนอื่นเขาจะว่าขายแต่ Fortuner เปล่าเปล่า PPV นึกถึงเราได้เลยนะครับเรามี PPV ให้เลือกเยอะมาก 3 คันหน้านี่เป็น Fortuner ทั้งหมดก่อนเลยนะครับมาดูคันแรกก่อนเลย คันแรกเราให้เห็นเลยนะครับอันนี้เป็น Fortuner Legender เลยนะไอตัวนี้เป็น Legender รุ่นล่าสุดเลยนะครับของตระกูล Fortuner นะ ตัวนี้เป็นปี 2021 เลยนะครับ เรียกว่ารถประมาณปีเดียว Big Minor Change ของตัว Fortuner นะ เราจะเห็นรูปทรงหน้าตาเขาเปลี่ยนไปหมดเลยนะ ตัวเนี้ยใหม่กริบไฟหน้าเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่หมด กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่หมด นี่เป็น LED เต็มระบบหมดเลยนะ ทั้งไฟตัดหมอกด้วย กระจังหน้าเนี่ยเป็นสีดำอันนี้รุ่นใหม่ๆนี่เป็นสีดำหมดเลย มีกล้องหน้าให้เรียบร้อยนะ จริง ๆ กล้องไม่ได้มีแค่กล้องหน้ากล้องมีรอบคันให้เลยนี่ มีกล้อง 360 มากันเถอะนะฮะ รูปทรงหน้าตาเขาจะโฉบเฉี่ยวขึ้นเยอะนะ ล้อแม็กก็สวย ล้อแม็กเป็นลาย two-tone นะครับผม อันนี้เป็นล้อแม็กเรียกว่าได้ 20 นิ้วมาเลยนะ ไม่ต้องมี TRD แล้วนะ เพราะตัวนี้ Legender ก็คือตัวท็อปแล้วนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี่เขาก็เปลี่ยนเยอะนะ ด้านหลังเขาก็เปลี่ยนไฟท้ายเนี่ยใหม่หมดเลยนะ นี่และที่สำคัญตัวนี้เป็น 2.8 ด้วยนะ Legender ก็ยังมี 2004 2008 ตัวนี้เป็น 2.8 แล้วก็เป็น Sigma 4 ด้วยนะ อันนี้เรียกว่าตัวท็อปสุดจริงๆ ตัวนี้ออกห้างอ่ะ1,839,000ก็คือประมาณ1,840,000ตอนนี้ประหยัดไป 200,000 ให้ดูเลย นี่เหลือ1,649,000นะ ประหยัดไปเกือบ 200,000นะ และที่สำคัญรถคันนี้นะ รถ test drive วิ่งเท่านี้ครับ วิ่งน้อยจริงๆนะ แค่ 2,000 โลนะ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจริงหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่ ข้างในเนี่ยดูนี่ ข้างในสวยกริบเลยนะ เบาะเนี่ยเป็นแบบ two-tone ด้วย อันนี้ข้างในมาดูหรูหราจาก Fortuner ตัวที่ก่อน Minor Change เยอะมากเลยนะครับ อันนี้เลขไมล์ผมให้ดูก่อนเลย 2,489 โลนะสตาร์ทเครื่องให้ดู นี่กริบอย่างนี้เลย เรามาดูความกริบของเขาแล้วกันนะ รถใหม่มาก เนี่ยดูฮะพวงมาลัยเนี่ย stitching สวยนะหรูหรานะเบาะกริบอยู่เลยนะฮะ แล้วภายในเนี่ยพวกลายไม้ ตัวนี้เขาจะเป็นลายไม้แบบเงาแล้วนะ เป็น gloss ไม่มีลงไม่มีรอยเลยนะครับ จอได้จอใหม่นี่อันนี้ออปชั่นเต็มจริงนะฮะ ออปชั่นเต็มจริงนะ แล้วก็แอร์เป็นแอร์ออโต้ให้ด้วยนะ ระบบขับ 4 อย่างที่เราเห็นเนี่ยตัวท็อปต้องมีเนี่ยขับ 4 นะ High 2 High 4 แล้วก็ Low 4 มีให้หมดไปออฟโรดไปออกทริปได้สบายๆนะภายในนี่ไม่ต้องคุยแล้วออปชันเนี่ยเขาเต็มจริงนะรถคันนี้เนี่ยเรียกว่าได้ไปก็เหมือนรถป้ายแดงเพราะว่าวิ่งแค่ 2,000 กว่าโลนะอย่างที่เราเห็นนะครับเนี่ยผมให้ดูเลยว่าเราเปิดไฟนี่เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวนี้นะฮะ ไฟหน้าออกมาอย่างเงี้ย สวยมี daytime สวยๆอย่างเงี้ยอันนี้ประหยัดไปละ 200,000 รีบเข้ามาเลยนะรถคันนี้ผมรับประกันเลยนะครับ warranty ของห้างก็ยังเหลืออยู่อีกนะนี่ warranty ห้าง 5 ปีนะตัวใหม่นี่เป็น 5 ปี 150,000 อันนี้วิ่งแค่ 2,000 คุณใช้ยาวๆไปเลยนะรับประกันนี่ยังเหลือถึงปี 2026 อ่ะไม่ต้องกังวลแล้วเหมือนได้รถใหม่ไปแต่ประหยัดไป 200,000 นะอันนี้รีบเข้ามาคันที่ 2 นี่ให้ดูเลยนะตัวนี้เป็น Fortuner เหมือนกันแต่ตัวนี้เป็นปี 2019 นะเมื่อกี้เราเห็นว่าขับ 4 นะตัวนี้ขับ 2 ขับ 2 แต่เป็นปี 2019 เรียกว่าปีใหม่มากนะครับนี่มาให้ดูตรงนี้เลยเครื่องเขาเป็น 2008 ด้วยนะเครื่อง 2008 ตัวนี้กิฟสีเนี่ยสีเทาเข้มตัวนี้ลูกค้าหาอยู่นะหาเยอะอยู่นะวันก่อนผมรีวิวสีเทาเข้มไปตัวหนึ่งปี 2018 อันนี้ปี 2019 อันนี้ใหม่กว่าอีกนะครับรถสวยกิฟเลยนะสภาพดีนะครับปี 2019 ตัวนี้วิ่งอยู่ 147,000 เรียกว่ารถประมาณ 3 ปี 147,000 ก็ประมาณ 40,000 กว่าโลโอเคจริงๆรับได้นะแต่ว่าจุดขายของเขาเนี่ยคือยอดจัดตุ้มยอดจัดได้เยอะมากนะตัวนี้ผมขายอยู่แค่เท่าไหร่เดี๋ยวให้ดู ตัวนี้ราคาเท่าไหร่เรามาดูกันนะครับตัวนี้ราคา 199,000 บาทนะปี 2019 199,000 บาทผมบอกให้ก่อนเลยว่าจัดได้ล้นๆเลยตัวนี้เนี่ยบอกให้เลยฟรีดาวแบบโอ้โหเหลือๆนะเนี่ยสภาพใหม่ด้วยนะปี 2019 อ่ะผมให้ดูเลยกิฟอย่างเงี้ยภายในสวยมากสวยมากสีเนี่ยโดนมากสีเทาเข้มเนี่ยหายากนะเบาะน้ำตาลภายในนะอันนี้เป็นตัวขับ2เบาะจะเป็นเบาะน้ำตาล แต่สวยอย่างเงี้ยดูนะผมให้ดูด้วยเลขไมล์ที่นี่การันตีนะ 147,000 ก็ 147,000 นี่ให้ดูเลย สวยๆนะกราฟิกนี่ 148,000นะตัวนี้ 148,000นะมีขับไปนิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมสภาพสวยมากนะผมบอกให้กันนี้ใครกำลังหารถฟรีดาวคันนี้สบายๆเลยนะครับก็รีบเข้ามานะตัวนี้ถ้าใครกังวลเรื่องรับประกันเดี๋ยวตอนท้ายผมมีแคมเปญรับประกันให้นะคันต่อไปนะดูไอ้ตัวนี้เป็นตัวอีกเครื่องหนึ่ง2004 ตัวนี้ขายดีมากเป็นตัวคิดว่ายอดขายยอดฮิตของ Exclusive Motor ของเราเลยนะ2004 ตัว V นะขับ2นะ2004 ตัว V ขับ 2 ให้ดูก่อนผมให้ดูทุกคันทุกคันมีราคาชัดเจนนะนี่2004ขับ2ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวปี 2018 นะ2018 เลย2018 แท้เลยนะครับก็ถ้าว่าตัวนี้ได้เนี่ยได้ดิสหลังเรียบร้อยนะเป็น minor change ดิสหลังเมื่อกี้ตัว 2008 ก็ดิสหลังมีเรียบร้อยแล้วนะตัวนี้ 2004 ก็มีดิสหลังแล้วเรียว minor change เบาะหน้าเป็นไฟฟ้าคู่หน้าให้เรียบร้อยอันนี้ได้เต็มเลยนะ979 ราคานี้ถือว่าถูกมากนะในตลาดตอนนี้ยังขายอยู่ประมาณ 999 อ่ะประมาณเนี้ยตัวนี้ถูกมากเพราะว่าอะไรเพราะวิ่งอยู่ 170,000 วิ่งเยอะหน่อยแต่ว่าผมให้ราคา 979 รีบเข้ามาอันนี้ก็จัดเต็มนะครับจัดเต็มล้นๆเลย Fortuner เนี่ยจัดเต็มล้นๆได้ทั้งนั้นนะได้ทุกคันเลยนั้นรีบเข้ามาดูกันที่นี่ถึงขายดีมากไงผมบอกนี่ให้ดูนะนี่วิ่ง 170,000 170,000ถ้วนๆจริงๆถามว่าเยอะไหม ปี 2018 170,000ก็ปีนึงประมาณ 40,000 กว่าโล รถกลุ่มนี้วิ่งเป็น 200,000 300,000 โลสบายๆ รถสวยสภาพกริบแบบนี้ฮะนี่ให้ดู รีบมานะ ผมกลัวไม่ทัน Fortuner เนี่ยนี่เมื่อกี้ลูกค้าเพิ่งเข้ามาจะมาขอดูรถไปแล้ว สีขาวไปเกือบหมดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเข้ามาใหม่อีก มีเข้ามาใหม่เรื่อยๆ พรุ่งนี้มีเข้ามาใหม่อีก 2 คัน แต่เนี้ยให้ดูก่อนนะ 3 คันเนี้ย3 สี 3 รุ่น สีดำตัว Legender สีเทานะเป็น 2008 ขับ 2 สีเงิน 2004 ขับ 2 ฟรีดาวน์หมด รีบเข้ามานะครับ ตัวต่อไปอันนี้อย่างที่ผมบอกนะ รถที่นี่มันไม่ใช่มีแค่ Fortuner หรอก Fortuner เราก็มีอยู่แล้วนะ มีเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าเรามีให้อีกนะ ตัวนี้เพิ่งรีวิวไปวันก่อน โทรศัพท์กระจายเลยรีบเข้ามานะครับ ผมกลัวไม่ทันจริงๆนะ Pajero Sport นะอันนี้อีกแบรนด์หนึ่งที่เรียกว่าฮิตมากนะ เครื่อง 2004 ตัว 2.4 GT นะ ขับ 2 เรียกว่าเป็นตัวท็อป เพราะเป็นตัวพรีเมียมด้วย 2.4 GT Premium ออปชั่นล้นๆนะ ตัวนี้ออปชั่นล้นๆยังไงมาให้ดูกัน ให้ดูข้างหลังก่อน นี่ 2.4 GT Premium ให้ดูข้างหลัง นี่มีจอหลังให้ด้วย นี่มีจอหลังให้นะ อันเนี้ย GT Premium มีให้นะ และที่สำคัญนี่ข้างหน้า ตัวนี้มันมีเรดาร์ให้ ผมให้ดูเรดาร์ ตัวนี้ GT Premium มีเรดาร์ให้ เพราะมีระบบ Pre-collision ด้วยกันชนนะ เบรกก่อนชนนะพูดง่ายๆเนี่ยมีมาให้เรียบร้อย GT Premium นะถึงจะมีตัวนี้เรียกว่าออปชั่นเต็มตัวท็อปนะ ขายเท่าไหร่ให้ดูกัน 929,000 บาท โคตรคุ้มเพราะอะไรวิ่งอยู่150,000เอง ปี 2018 เหมือนกันนะ รถประมาณ 4 ปีก็ 35,000 โลต่อปี โอเคนะ มาดูโอเคไหมโอเคมากเลยนะ อันนี้ถือว่าคุ้ม เพราะ 929 เนี่ย ตัวนี้ก็ยังจัดเต็มได้นะ สบาย ๆ เลย ยอดจัดเหลือ ๆ ล้น ๆ นะครับ ออปชั่นล้น ๆ นี่ สตาร์ทเครื่องให้ดู150,000 153,000ตัวนี้ออปชั่นเขาเยอะจริงนะ เนี่ย ได้แอร์แบบ Dual Zone ด้วยนะ ออปชั่นข้างในเนี่ยเต็มจริง ๆ นะครับ แล้วก็เป็นตัว Magna Change เรียบร้อยแล้วเนี่ยดูพวงมาลัยสวยฮะสวย ตัวนี้รีบเข้ามานะ ผมบอกให้เลยรอไม่นานเหมือนกันนะรีบเข้ามาเลยนะครับ ใครมาคิวแรกได้ก่อนนะ ตัวต่อไปอันนี้ก็ฮิตเหมือนกันนะ อันนี้ก็เพิ่งจะรีวิวไปเหมือนกันอาทิตย์นี้นะ ก็ MU-X MU-X นี่ก็มีนะ แบรนด์ Isuzu ก็ไม่แพ้กันนะครับ Isuzu เนี่ย Mitsubishi เมื่อกี้ผมลืมบอก เรียกว่า performance เขาดีมากนะ 181 ม้านะ พวกเครื่องยนต์ แล้วก็ออปชันที่เขาให้มาเต็มนะ ส่วน MU-X เนี่ยออปชันไม่แพ้กัน มาดูด้านหลังให้ดูนี่ตัวนี้เป็นตัวท็อปเครื่อง 3,000 นะ 3,000 ตัว DA DVD ก็คือตัวท็อปขับ 2 นะครับ นี่มีจอให้เหมือนกันนะ คือเรียกว่าออปชันสำหรับคนนั่งหลังสบายๆ แล้ว MU-X เนี่ยนี่ดูข้างในเดี๋ยวหรูไหมเบาะใหญ่มาก MU-X นี่เป็นรถที่นั่งสบายที่สุดในบรรดาทุกยี่ห้อเนี่ย คือเบาะมันใหญ่แล้วมันช่วงล่างมันออกนิ่มสบาย ใครชอบแบบขับแบบนุ่มสบายเนี่ย MU-X ไม่ควรพลาด ตัวนี้เป็นตัวท็อป 3,000 นะภายในตกแต่งหรูอย่างเงี้ยแหละครับ ที่เห็นนะ สีครีมนะตัดต่างจากยี่ห้อหลักๆ เขาจะเป็นโทนสีเข้ม ตัวนี้จะเป็นสีครีม สีอ่อนนะ แต่สวยนะเพราะเขาตัดกับพวกลายไม้ แล้วก็แผงพวกแผงที่เป็นสีดำตัดกันสวยงาม นี่ Mu X นี่นะครับ ตัวนี้วิ่งน้อยด้วยนี่สำคัญตัวนี้วิ่งอยู่ 86,000 นะนี่มีกล้องหน้าให้ด้วยนะมีให้เรียบร้อยเลยนะอันนี้จากโรงงานเลยนะดีมากแล้วก็ พวกออปชันต่างๆมีให้เต็มนะปุ่มสตาร์ทมีกล้องมองหลังมีให้เรียบร้อยนะมีกล้องหน้ากล้องหลังว่างเถอะนะ แล้วแอร์เป็นแอร์ออโต้นะ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกจัดเต็มครบราคาเนี่ยโคตรคุ้มเพราะว่าอะไร ในบรรดาทุกยี่ห้อเนี่ยถูกสุดนะ MU-X เนี่ยแปะเป็นแบรนด์หลักแต่ราคาคุ้มค่าสุด879เองนะคันอื่น 900,000 กว่าหมดเลยอันนี้ 800,000 กว่าหารถ 800,000 กว่าคันนี้ได้และที่สำคัญวิ่งแค่ 86,000 นะสีเด่นสีดำด้วยนะประวัติดีมือเดียวโอ้โหจัดเต็มเหมือนกันครับจะบอกให้ก่อนจัดเต็มเหมือนกันใครหารถ PPV คันนี้ไม่ควรพลาดคนที่รักการขับขี่แบบนุ่มสบายนะ MU-X เนี่ยดีเพราะว่าประหยัดจากป้ายแดงมาแล้วเยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญพอซื้อราคาเนี้ยก็เท่ากับประหยัดไปได้เป็นแสนเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นนะอันนี้โอเคเลยสุดท้ายแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่เป็นแบรนด์ยอดฮิตนะไอตัวนี้ยังไม่ได้รีวิวเดี๋ยวจะรีวิวเร็วๆนี้ Everest ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปด้วยเหมือนกัน Everest นะครับ Everest ตัว 2,000 นะตัวนี้เป็นเครื่อง 2,000 นะ bi-turbo แล้วเทอร์โบคู่นะครับแล้วที่สำคัญเป็นขับ 4 ด้วยเป็นตัว Titanium Plus 4 Wheel ดูยังไงนี่ ดูจากฝาท้ายเขา นี่ ได้ฝาท้ายไฟฟ้าตัวนี้ฝาท้ายไฟฟ้าได้อะไรอีกตัวนี้ตัวท็อปสุดให้สังเกตนี้ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็นี่ตัวท็อป นี่ มีซันรูฟให้ เท่ๆอย่างนี้เลย เจ๋งนะอันนี้ดูแล้วเท่นะที่สำคัญนะตัวนี้รีวิวรอบที่แล้วรีวิวให้ดูแล้วเป็นยี่ห้อเดียวในตลาดที่แม่งพกความออปชั่นเต็มมาให้จริงๆนะต้องเรียกว่าออปชั่นเต็มมาให้นี่ ผมกดให้ดูเบาะเขาไม่พับด้วยมือนะครับ เบาะเขาพับด้วยไฟฟ้าเท่อย่างนี้เลยนะห้องเก็บห้องโดยสารนี่ดูดิใหญ่และไซส์เขาเนี่ยเทียบกับยี่ห้ออื่นนะผมบอกเลยว่า Everest เนี่ยคุ้มเพราะว่าไซส์เขาเนี่ยดูให้ดูเทียบกันเลยกับทุกยี่ห้อเขาใหญ่กว่าสูงกว่าใหญ่กว่านะใหญ่กว่าไซส์หนึ่งอ่ะพูดง่ายๆออปชั่นมาเต็มนะล้อ20มาจากโรงงานให้เลยคันนี้เพิ่งเข้าเดี๋ยวดูว่าราคาเท่าไหร่คันนี้คุ้มนะผมบอกให้เลยคุ้มมากออกห้างเนี่ยล้านตีไปประมาณ1.8 ล้านอะ1.7 ล้านกว่า1.8 ล้านนี่ปี 2018 นะวิ่งแสนเดียว1,149,000สีขาวสวยๆแบบนี้ด้วยนี่ได้สีขาวเลยนะในนี้มีขาวอยู่แค่คันเดียวก็พี่เขาเนี่ยแหละนะออปชั่นเขาเต็มจริงนะเอเวอเรสต์เนี่ยคือใครเป็นสายอเมริกันสายลุยคันนี้ถูกต้องเลยและที่สำคัญนะผมจะบอกก่อนเลยว่าคันนี้ประวัติเขาดีมากเหมือนกับคันแรก Fortuner คันแรกเนี่ยเป็นรถ test drive คันนี้เป็นรถ office car ของ Ford Motor ประเทศไทยเจ้าของแรก Ford Motor ประเทศไทยอันเนี้ยประวัติดีมากไม่ต้องกังวลเลยนะผมบอกให้1,149,000 บาทเนี่ย จริงๆ save ไปแล้ว 600,000 กว่า เทียบกับตอนออกป้ายแดงนะ ได้รถอย่างเงี้ยไปใช้ แล้วทุกคันเนี่ยที่ให้ดูเนี่ยนะ ไม่ใช่แค่ Fortuner นะครับ Pajero Sport Mu X Everest อย่างที่ผมบอกแคมเปญของเดือนมิถุนายนนี้นะ PPV ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลย ผมให้ทุกคันเลยนะครับ ผมแถมรับประกัน Fixman 2 ปี 20,000 โลให้ด้วย ใครบอกโอ้โหรถวิ่งเป็นแสนกลัวจังเลย รถพวกนี้ไม่ต้องกลัวครับ เพราะใช้เครื่องดีเซล Common Rail Turbo แทบทุกคันนะ ทนประหยัดน้ำมันนะ แล้วก็ผมแถม warranty ให้อีก 2 ปี 20,000 โล ท่านไม่ต้องกังวลเลย ใช้งานสะดวกสะดวกยาวๆไปเลยนะครับ อีก 2 ปีนะ โดยที่แบบเขาเรียกว่าไม่ต้องมานั่งกังวลว่าต้องซ่อมต้องอะไรเปล่า เรารับประกันให้หมดนะครับ พวกนี้นะครับ กลุ่ม PPV เนี่ยมีเข้ามาเรื่อยๆที่ Exclusive Motor นะ แต่จะบอกว่าไปไวทุกคันนะครับ ใครกำลังหารถตระกูลนี้อยู่ รีบเข้ามาที่ Exclusive Motor นะครับ วันนี้ถึง 30 มิถุนายนนี้นะครับ Fixman รับประกันเครื่องเกียร์ 2 ปี 20,000 โล เราจัดให้ทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ